สวีดัสสวัสดีวัยรุ่นน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Roblox วันนี้เราจะมาเล่น Roblox สี่ King กันนะครับเราจะมาเป็นเด็กช่างกันครับทุกคนโอเค let's go เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปบุกโรงเรียนอื่นนะครับมาเด้มาเด้ เฮ้ยมีมีต่อยกันเองนี่หว่าตีกันเองเพื่อนอย่าตีกันเอง นี่เราขึ้นรถบัสดีกว่าสายแปดฟัดแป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 ดนะครับ ได้เวลาลุยแล้วได้เวลาลุยแล้ว ไปไปไปคุณขับรถขับดีวะอ๋อรอเพื่อนก่อนเหรอเพื่อนยังไม่มาเลยเพื่อนโอ้โหเพื่อนช้าจังเลยวะไอ้นายนายจะโกนายช้าจังเลยวะเพื่อนโอ้โห เดี๋ยว ขับเองดีกว่าไหมเนี่ยทำไมช้าจังนายอ่ะ เฮ้ยโรงเรียนน้ำเลิกเรียนก่อนนะเฟ้ย เฮ้ยไปดิไปดิไปดิเพื่อนไปดิรอรออะไรเรา ขับไปดิเพื่อนขับไปดิเพื่อน โอ้โหนายนายไม่ขับเลยเพื่อนโอ้โหเรารอนายอยู่นะเว้ย ไม่ขึ้นไม่คงไม่ขึ้นละ ไปเองดีกว่าไปทางไหนดีทางไหนดีเดี๋ยวขึ้นรถก่อนขึ้นรถให้โอกาสอีกทีนึง เพื่อนก็เร่งขึ้นดีขึ้นดีไปดีไปดีนั่นแหละไม่ออกทีอะไรเนี่ยเขารอกันนะเว้ยเขารอนายอยู่เนี่ยนายไม่ออกรถมาเพื่อน เรารอนายอยู่นะเพื่อน ไปเลยเพื่อน โอ้ยทำไมนายไม่ขับรถวะ นี่ถ้าไม่ติดว่าแบบมันไกลนะเราเราเราไม่ง้อนายแล้วเว้ยเราขึ้นรถไปแล้ว นะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับอยู่ไหนครับ เดี๋ยวเฮ้ยเป็นไงครับหูแอร์เย็นฉ่ำอะครับ ทั้งถนนมีรถอยู่คันเดียวเป็นไงอะโคตรเจ๋วโคตรเก๋า เอาละครับเอาละครับ ไปไปไปรถบัสไปเด้ไปเด้ ไปอะไรเนี่ย ชิงหัวเข็มขัดโอ้ยห้าวปีดห้าวปีด นี่เด็กน้อยหอยสังนี่มันห้าวปีดเลย ได้ได้ได้เดี๋ยวเราพานายไปเดี๋ยวเราพานายไปนายนายไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพื่อนเดี๋ยวจัดให้เพื่อน ไปไปไม่คงไม่ขึ้นละ ไปวิ่งไปดีกว่าเพื่อนไปเพื่อนลุยลุยทางไหนดีครับทางไหนดีครับ ทางไหนดีครับเพื่อนอ๋อไปทางนี้เหรอโอเคโอเคจัดไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพื่อนเดี๋ยวนะเพื่อนทางไหนดีทางนี้เหรอ โอเคครับโอเคครับ ไปไปลุยสถาบันเราต้องยิ่งใหญ่ที่สุดเฟ้ยไปครับเนอ๋อต้องห้ามน้ำไป เดี๋ยวมาดูกันเราเราอยู่โรงเรียนอะไร โรงเรียนอินทรอาชีวะนะครับอ๋อโอเคครับ เราตอนนี้เราเป็นเด็กอินนะครับไป let's go เอาละครับเอาละครับลุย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 ว่ายน้ำไปว่ายน้ำไป มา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  เป็นไงเด็กช่างว่ายน้ำได้ครับคือพี่มันลูกศิษย์อควาแมนอะครับ ได้ไหมได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย เอาละได้แล้วคือได้แล้วเฮ้ยผมเจอเด็กช่างเฮ้ยเด็กเสื้อดำโรงเรียนอะไรวะน่ะโรงเรียนอะไรวะ มาเด้มาเด้มาเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราก่อนเพื่อนเราก่อนเพื่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเราก่อนเพื่อนเราก่อนเดี๋ยวเราช่วย โอ้ยเป็นไงพี่มันแบบช่างเด็กช่างเฟี้ยวเฟี้ยวง้อเฟี้ยวง้อเฟี้ยวมะพร้าวเฟี้ยวอะไรอะไรไม่รู้ มาเด้มาเด้เพื่อนมาเด้เพื่อนเอ้ยเอ้ยมาสามเว้ยมาสามเว้ยมาสามเว้ย จะมาสามเว้ยนี่ดินี่ดิอย่าเจ็บนี่ดินี่ไปดินี่ไปดิ เอาเดสี่คิงอ่ะรู้จักกับเมาสี่คิงอ่ะครับ พี่มาสี่มาหนึ่งอ่ะมึงไหวหรอไหวหรอไหวหรอกี่คนแล้วเราอ๋อเราเราสามเขาสอง ไอ้ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเพี้ยวไหวหรือเปล่า เอาละครับเอ้ยหนีไปแล้วหนีไปแล้ววิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามตามมันตามมัน มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วจะตายแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ถ้ายังไม่เฟี้ยวอย่ามาเกี่ยวกับพี่น้อง เอาละครับเอาละครับเอ้ยหนีไปเด็หนีไปเด็เฮ้ยหนีเข้าโรงเรียนหนีเข้าโรงเรียน หนีเข้าโรงเรียนครับหนีเข้าโรงเรียนครับเอ้ยหนีไปไหนหนีไปไหนเรานั่นแหละโอ้โหเพื่อนจะไงละ ตอนนี้เราจะมาบุกโรงเรียน อะไรวะ ประชาชนประชาชนในประชาโอ้ยเจ็บไปหนึ่งครับโอ้โหเป็นไงโรงเรียนสุดยอด สุดยอดไอ้นี่ไปไหนไอ้นี่ไปไหน เนี่ยจะมาบุกโรงเรียนเขาครับ ไปครับไปครับไปครับลุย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  ลุยครับลุย มามาตบเกียร์หน่อยตบเกียร์หน่อยเพื่อนโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ นัวซักกันนัวซักกันนัวเอาเดเอาเดเอาเดเพื่อนเอาเดเพื่อนโอ้โห เอาเดเพื่อนเอาเดเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งเรียนดีกว่าเพื่อน เราไปนั่งเรียนดีกว่าเพื่อนทุกคนครับ มาดิมาดิไหวหรือเปล่าเพื่อนไหวหรือเปล่านายนายไหวเปล่ามันไหวเปล่าไหวเปล่า เดี๋ยวก่อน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 ตอนนี้เราเรากี่คนเรากี่คนเรากี่คนเพื่อน กี่คนนะเดี๋ยวหนึ่งสองสามเฮ้ยสามสามสามเจอสองไหวอีกแล้วไหวอีกแล้ว แค่นี้จิ๊บจิ๊บนะ ไหวนะไหวนะเพื่อนไหวนะไหวนะเพื่อนไหวนะเพื่อน มาดิมาดิครับมาดิครับซัดไปดิซัดไปดิเพื่อน มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนซัดไปดิซัดไปดิซัดหน้าไงไปดิซัดไปหน้าไงไปดิ ไหวไหมไหวไหมนายไหวไหมเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า ซัดนะซัดนะพี่ซัดหน้าให้แล้วน้อง เดี๋ยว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  ซัดไปซัดไปเดี๋ยวเพื่อนลุยเพื่อนลุยอยู่เพื่อนลุยอยู่ตอนนี้มีกี่คนเฮ้ยเพื่อนเรามาเสริมแล้วครับเพื่อนมาเสริมแล้วลุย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 ครับลุยครับโอ้โหไอเสือบุกไอเสือบุกไอเสือบุกมัน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนายอยู่ไหนเพื่อน ตอนนี้ก็มันหนีตะเลิดเติดเติมไปแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิไม่ไหวบอกไหวกระจอกบอกเจ๋งหรือเปล่านายอ่ะแล้วนายนายไปไหนเพื่อนนายนายไปไหนนายไปไหน นายไปไหนเอ่ยนายไปไหน ผมเด็กสุพรรณนะนี่ผมเด็กสุพรรณนะนายนายนายจะไปไหนอะฮะ มาดิมาดิมาดิเพื่อนมาที่โรงเรียนเดียวกันเจ็บเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บเพื่อนไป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 หาหมอก่อนไหมเพื่อน เดี๋ยวเราเคลียร์ให้เดี๋ยวเราเคลียร์ให้เดี๋ยวเราเคลียร์ให้นายเองเพื่อน อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเพื่อนอย่าไปกลัวเพื่อนเอ้ยเอ้ยลุยลุยลุยนัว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 เฮ้ยเฮ้ยใส่กันใส่กันนัวเลยใส่กันนัวเลยเอาเลยผมเจ็บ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 ครับผมเจ็บครับ นี่ผมเจ็บครับผมเจ็บครับ หนีก่อนหนีก่อนเอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมันอยู่เยอะมันอยู่เยอะไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วเอ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยอยู่อย่างเยอะอยู่อย่างเยอะ อยู่อย่างเยอะจะแค่อย่างเยอะ เฮ้ยตอนนี้ก็อยู่กับโรงเรียนเขาโรงเรียนเขาบุกมาแล้วครับ ต้องหนีก่อนไหมเนี่ยหนีก่อนไหมเนี่ย อุ้ยยังเยอะเลยอ่ะเฮ้ยมันบุกมันบุกมันบุกครับมันบุกครับ เฮ้ยเราเสียเปรียบแล้วเราเสียเปรียบแล้วเราเสียเปรียบแล้วหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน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 โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหนีก่อนครับหนีก่อนครับ เฮ้ยอย่างเยอะอย่างเยอะอุ้ยเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเราหนีก่อนนะเพื่อนเราหนีก่อนนะเพื่อนอย่าตามอย่าตามเพื่อนอย่าตามเพื่อน อย่าตามเพื่อนโอ้ยขอโทษขอโทษเพื่อนเราขอโทษที่บุกโรงเรียนนายเพื่อนโอ้ย เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยโอ้ยเจ็บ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  ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเพื่อนไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเราแดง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 แล้ว แดงเร็วจะโดนเร็วอ่ะจะโดนเร็วอ่ะช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยแม่จ๋าแม่จ๋า เออเออถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวขอถอยก่อนเลยกัน ตอนนี้ผมโดนไล่กวดครับโดนไล่กวดไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่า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 ทำผมครับพี่อย่าทำผมพี่ขอโทษครับพี่ พี่ครับพี่ครับโอ้ย เรียบร้อยโอเคครับ เดี๋ยวถ้าเจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ